มาสู้กันเราลองพูดสิว่าแมวตัวสีดำที่อยู่หลังแมวตัวสีดำที่อยู่ใต้รถน่ะอยู่ใต้รถน่ะตัวที่อยู่ใต้รถน่ะเออตัวตัวตัวที่อยู่ใต้รถน่ะมันอะไรดีครับมันกำลังกินกระดูกมันกำลังกินปลาอยู่มันยังกินก้างปลาอยู่จะวางเลยเอามันกินก้างปลาที่ว่างเลยเอาการเลียงแบบนี้คือเลียงภาษาไทย การเรียนภาษาไทยแต่คนที่มีโครงสร้างภาษาอังกฤษมันจะพูดได้เราพูดซิแมวพูดเป็นภาษาอังกฤษสิว่าเราต้องเริ่มต้นที่โครงอะไรอันนี้เรามาเรียนกันนะเราต้องมาเริ่มต้นที่ว่าแมวแมวแมวดาแมวดาตัวนั้นอ๋อแมวดําตัวนั้นแมวดําตัวนั้นมันอยู่ใกล้นะรถผมอยู่นู่มันอยู่หน้าบ้านผมเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ that that คืออยู่ไกลด i s คืออยู่ใกล้ that black cat is มันอยู่ is under the ขา uh, in my garage in my garage อ่าอยู่ในโรงรถของฉัน in my garage in my garage อยู่ในโรงรถของฉันสอ so, it ิหมายถึงแมวนะครับ it is eating มันกำลังกิน it is eating อ่า fish bone bone คือกระดูของปลา fish bone so yummy นี่คือความสวยงามของของภาษาอังกฤษ so yummy much so yummy for so yummy and อะไรครับ so yummy and so greedy ไออยัางนอฟบัตอะไรนอฟ อะไรเนาะไปเราไม่ต้องตรงนี้ก็คือเราอยากให้มันซีเรียสแค่จะเล่าให้ฟังว่าภาษาอังกฤษมันเป็นยังไงจะไล่เป็นทอนให้ฟังว่าเนี่ยท่อนท่อนหุกมันเป็นอย่างนี้ท่อนหุกเป็นอย่างนี้ว่าแมวสีดําตัวนั้นเห็นไหม that black cat this แมวสีดําที่อยู่ใกล้เราเนี่ย this black cat that black cat that black, cat. That black dog That black bird นกสีดำหมาสีดำล้วใส่เข้าไปมันสีมันจะใส่อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยคุณต้องรู้เรื่อง That black tiger That black buffalo ควายควายดำตัวนั้นนะ่ะเจ้าทุยอ่ะเจ้าทุยอ่ะเข้าใจเปล่าครับควายตัวนั้นคือ t h t อย่ามันก็ is มันอยู่ใต้ under คุณต้องรู้อยู่ใต้อยู่บน อยู่เหนืออบอบเนี่ยพวกนี้เขาต้องเรียนมาพวกที่เขาเรียนมาเขาต้องไปเรียนในวิดีโออยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนของรถเนี่ยเดือดขาอยู่ในรถอยู่มันมันอยู่ใต้รถนะครับอยู่ที่ไหนแค่นี้อินก็บอกเลยว่าอินอินไหนอิน my garage ในโรงรถของฉันอิน my garage นะครับอิน <c oughs> my garage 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 เนี่ยทำมันก็เป็นอย่างนี้ Garage Garage My Garage ในโรงรถของฉันแต่บางคนบอกว่าโรงรถของเรามันเล็กเราก็ต้องว่า My small My small Garage Garage โรงรถเล็กๆของฉัน My small Garage near near อะไรดีครับ near Mango trees ใกล้ต้นมะม่วง นี่ยแมงโกทรีสใกล้ต้นมะม่วงเห็นไหมนี่คือเราเราจะฝึกพูดไปแบบว่าขยายบริบทไปจากค้อนเดียวแต่เราจะฝึกไปว่า that black cat is not my cat แมวสีดำตัวนั้นไม่ใช่แมวฉัน is not ใส่ i s เพื่อมี not is not มันไม่ใช่แมว my cat มันไม่ใช่แมวของฉัน under the car อยู่ใต้รถนะครับ under the car under the car in my small garage ในโรงรถเล็กๆของฉัน near อยู่ใกล้อะไร near mango trees อยู่ใกล้ต้นมะม,ม,ม,ม่วง near mango trees เด a h ยวอ่า near mango tree beside my home อยู่ข้างๆบ้านฉัน beside my home บีไซต์ my ม o โหมันจะพูดไปเรื่อยๆนะอยู่ข้างๆบ้านของฉันโซ so, ซึ่งหนาวตอนนี้โซหนาว is eating is eating มันกำลังกิน fish bone โซย u m มี่อร่อยมาก And greedy ยังตะกะตะการโซกรีดดีไม่แบ่งไม่ปันกรีดดีคือตะกะเข้าใจไหมครับกรีดดี้โซกรีดดี e อย่าโซกรีดดี้หนาว Bone fish bone has no left ไม่เหลือแล้วตอนนี้กระดูกหมดแล้ว Now is run out of คำว่าวหมดนะ Now uh, Now ตอนนี้กระดูกหมดแล้วเพราะมันกินอร่อยมากเลย Now is Is Now is r u n out of land Out of Bone s กระดูกหมดแล้ว ตอนนี้กระดูกมันลันเอาออฟอะไรที่หมดใช้คำว่าลันเอาออฟแลนเอาออฟแลนเอาออฟหรือว่าหมด now the bone has no bone has no left นะครับ has no left คือไม่เหลือแล้ว left คือ no left A bone has no left has no left คำว่าไม่เหลือใช้คำว่า no left ก็ค,คือไม่เหลือ no left คือไม่เหลือแล้ว Maybe this time Maybe a thousand feet But I'm just too proud to ask you to catch me Oh, I don't wanna lose ya Cause I'm a fear So oh, you're so much closer than you appear